สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Into the Dead สอง นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิว skin ตัวใหม่นะครับ ของปืนลูกโม่นะครับ ปืนรีวอลเลอร์นะครับ ก็คือเป็น skin ของอะไรว่าเดี๋ยว skin รูเล็ตนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดของ skin แล้วกันนะ มันก็จะมีเขียนบอกว่า เดี๋ยวโอ้ยกระตุก รูเล็ตเพิ่มเติมกระสุนเร็วขึ้นนะครับ ไม่รู้นะพี่มีความรู้สึกเหมือนมันเร็วไม่เท่าไหร่อ่ะ อืม อาจจะเร็วขึ้นมานิดนึงมั้งอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกัน แต่ที่มีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือกระสุนแบบมันเป็นคล้ายๆกระสุน instant kill อ่ะ คล้ายๆจะประเภทเดียวกับของไอ้ปืนฮาวิงเจอร์ครับ ปืนปืนเทศกาลตรุษจีนอะไรเงี้ยที่ว่ายิงแล้วแบบมันจะมีกระสุนสีแดงอ่ะ โดนแล้วก็ระเบิดใช่ไหมอ่ะเราก็ไปลองด่านกัน ลองด่านไหนดีวะเดี๋ยว โอ้ทำไมมันกระตุกจังวะ เดี๋ยว เอาเนื้อเรื่องไหม เดี๋ยวนะ อุ้ย Frostbite สองไม่เอาดีกว่า ก็เดี๋ยวลองด่าน อืมทำไมมันกระตุกจังวะ เดี๋ยว เว้ย สงสัยอัดข้อมูลเยอะไปอ่ะเดี๋ยวลองเล่นด่านนี้ดูแล้วกัน อืม ใช้ power เท่าไหร่ น่าจะพอ ส่วนใหญ่ถ้าพี่แบบเดี๋ยวนี้อาหารมันไม่ได้ใช้ป่ะ ส่วนใหญ่พี่ก็จะเอาไอ้หมา หาทองเนี่ยหมาขุดทองเล่นในเนื้อเรื่องหลักนี่แหละ อืม อ่ะ มา Hammerhead กับอะไรดีวะ เดี๋ยว มีดฟางแม่งอัพมาหน่อย <laughs> เดี๋ยว เออบางปืนก็อัพเพราะว่าบางทีมันเจอเล่นด่านอะไรอะวิ่งคลาสสิกไม่อัพเลยก็แม่งเกิดได้ขึ้นมาที่บันไลป่วงเลยนะ ไอ้ปืนตัวในปืนคาบายนี่พี่อัพมาจนเลเวลสิบเจ็ดแล้ว เดี๋ยวเอาปืนอะไรดีวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อืม อันนี้ก็สิบเก้าอยู่ ปืนไฟนี่เหรอวะเพื่อฉุกเฉิน จะถามว่าใช้ดีไหม คือถ้าใช้เล่นในเรื่องได้อยู่นะ แต่ถ้าในเล่นในอีเวนต์ไม่แนะนำนะ ตายหาแน่นอน ถามเพราะอะไร ไอ้คันจะมารอให้มันติดกระสุนแบบ instant kill เนี่ยมันคงเป็นเรื่องยาก ปืนระยะแบบเล็งมันก็ค่อนข้างต่ำนะ เพราะมันเป็นปืนเก่า โดนปรับลดความสามารถไปเยอะ นี่ครับ ไอ้เมื่อกี้ลืมบอกเลย ไอ้กระสุนถ้าเป็นกระสุนสีม่วงอ่ะ เวลายิงมันจะระเบิดเดี๋ยวต้องหลบก่อนสิ เออ เดี๋ยวเผลอไปเก็บเข้างานงอก <laughs> เดี๋ยวแม่งได้จะได้กระสุนลูกโม่ไหมเนี่ย หากระสุนลูกโม่ จะโม่ไม่โม่อ้าวชิบหายปืนไฟโอ้เฮีย โอ้เย่ เอากูแล้วจะได้เทสสักกี่ลูกวะเนี่ยเดี๋ยว นี่มันฉากมีฝนตกด้วยนี่วะ เออเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะมีฝนตก ไม่ <laughs> ได้ ดินก็จะเปียกแฉะๆนะ เอา เอ้ยจะได้ทดลองปืนลูกโม่ไว้วะเนี่ย เดี๋ยว หยิบลูกโม่บ้างเถอะ ให้กูวิ่งจนสุดแบบได้แต่ปืนกระสุนลูกกระสุนปืนไฟนี่ก็ไม่ไหวนะเว้ย งั้นต้องเล่นด่านสั้นๆแหละแล้วรีวิวเอาอืม สายเล่นด่านไกลๆกะว่าจะได้ลอง test ปืนลูกโม่ยาวเสือกให้กูมาปืนอะไรวะเนี่ย อ่ามีกระสุนสีม่วงนะครับสังเกตเราจะรู้ได้ไงลูกมันจะเลื่อนขึ้นไปนะ อย่าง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 ไม่เห็นเดี๋ยว แต่ปืนนี้ระยะการเล็งแคบแคบ ขึ้นอย่างว่าเหลืออีกไม่กี่ประมาณนึง เนี่ยเดี๋ยวนัดหน้า ยิงสังเกตนะครับมันจะขึ้นเป็นเอฟเฟกต์ ด่านนี้มีดงข้าวโพดด้วยวะ ออกมาแล้ว เร็วไหมพี่ว่าก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ สังเกตแม่งมันมันติดตรงไอ้ตรงลูกลีลามันนี่แหละ เอามาอ้าวแม่งหมดพอดีซอมบี้ อืม เต็งเลยไม่ได้กูเดี๋ยว เดี๋ยวเล่นด่านสั้นๆดีกว่า เผื่อไม่ได้ลูกกระสุนอย่างน้อยเล่นใหม่ได้เดี๋ยว ก็จุดสังเกตนะครับถ้ามันติดมันคือมันก็เป็นกระสุนแบบ สังหารไปเลยนะครับ มีคนบอกเป็นกระสุนระเบิดไม่ใช่กระสุนระเบิดนะสังเกตมันยิงสังหารเป้าหมายเดียว เดี๋ยวเอาด่านไอ้นี่ดีกว่า จะได้เผื่อแบบไม่ได้กระสุนจะได้ไม่ต้องวิ่งไกลมาก โมกูอยู่โคตรไกลเป็นปืนที่พี่แบบช่วงอัพช่วงแรกๆเลยนะเพราะมันแรงแต่ว่าพอหลังๆมีปืนอีเวนต์มาพี่ก็ไม่ค่อยได้อัพมาแหละเนี่ยก็ตั้งแต่พี่เล่นมาแล้วก็แม่งแบบพอเปลี่ยนปืนอีเวนต์มาใช้ปุ๊บก็เนี่ยขาที่เวลสิบสองไม่ได้อัพมาอีกนานนานเลย แต่ว่าชิ้นส่วนพออัพไหมโอ้พอเหลือเฟือเลยน้องเอ้ย แต่พี่แค่ไม่ได้อัพมันเอง <laughs> บอกตรงขี้เกียจ ก็พอมันไม่ค่อยได้ใช้ก็ไม่ค่อยได้อัพส่วนใหญ่จะเก็บไว้แบบรออัพเวลามันมี quest มาอะไรเงี้ย daily quest เงี้ยประจำวันมันถ้ามันให้อัพก็อัพนะ อ่ะมาดีสองดอก สองดอก เดี๋ยวลองยิงใกล้ๆให้ดูเลย มันไม่ใช่กระสุนระเบิดนะเห็นปะมันสังหารเป้าหมายเดียว ชัดนะครับ อันนี้รีวิวให้แล้วนะ แต่ F Carbine จริงๆก็ดีนะแม่งสนุกดี หลายคนตอนที่พี่ลงรีวิวไปแล้วแบบไม่ได้ไปเก็บกันก็เสียดายนะก็บอก <laughs> F Carbine นี่แบบมันเหมาะสำหรับใช้เล่นเนื้อเรื่องมาก คือแบบไว้กันตายได้ไง เวลาแบบ เพราะว่าไอ้อย่างไอ้นู่นมันเน้นแบบปืนไม่ได้แข่งอะไรใช่ไหมล่ะ มาเดี๋ยว จะยิงทันไหมฮะ ไอ้ห่าเอ้ยแม่งลงที่หลังไม่ทันหมดก่อน เมื่อกี้ก็รีวิวให้ดูนะครับ ไม่ใช่กระสุนระเบิดนะ บางคนบอกเป็นกระสุนระเบิดบอกไม่ใช่ มันเป็นกระสุนสังหารเลยแบบ instant kill คล้ายๆแบบแบบแบบเดียวของ Harbinger แต่นั้นมันกระสุนมันเยอะไงไอ้นี่กระสุนมันน้อย เพราะนั้นมานั่งรอหวังลุ้นกระสุนสังหารนี่ก็ ไม่น่าจะรอดนะมองเท่งเอาซะก่อน ก็เลยบอกไม่เหมาะสำหรับใช้เล่นอีเวนต์นะครับ แต่พอเล่นเนื้อเรื่องได้ไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ค่อยมีปืนนะนะ ก็ถือว่าก้อมแก้มใช้ไปก่อนได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวกระสุนปืน โอ้โห แม่งเหรียญเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเหี้ย โอ้ยแต่จริงๆนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ Striker ยังไม่เต็มนะพี่ก็ รีหาของนะ อันนี้ไม่ต้องรีก็ได้ อืม ก็เป็นไงครับ ไปใครไปลองเก็บกันมายังใช้กันมายัง ก็พอเล่นก้อมแก้มได้นะ เล่นเอาสนุกสนุกเอามันได้นะ แต่ถ้าแบบเอามาใช้อีเวนต์จริงจังไม่แนะนำนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ เออเดี๋ยว ที่ถามว่าตอนแรกพี่ว่าจะลงให้เมื่อวานใช่ไหมพอดีพี่ติดไปธุระกับวันแม่กับแม่พี่น่ะ อืมกลับมาก็เลยมืด วันแรกว่าจะลงมืดๆแม่งไม่ไหวเหมือนกันทำไม่เสร็จ <laughs> เลยมาลงให้ตอนเช้าวันถัดไปแทนนะครับ ส่วนที่ใครรอ Zombie Frontier สี่รออีกหน่อยเดี๋ยวพี่จะทำ Defense Stage เพิ่มแล้ว โอ้โห ปืนมันอัพแพงมากอะแล้วแบบ ขนาดว่า power มันเกินนะ ยังยิงแบบลำบากเลย ต้องใช้ไอเทมพี่ก็เลยเออรออัพดีกว่า แล้วค่อยข้ามไป ก็น่าจะใกล้จะได้ปืนไออะไรวะ ไอปืน ปืนกลหนักอะอันสุดท้ายที่ว่าเรารอผ่านด่านเท่าไหร่วะ stage สามสิบป่ะนะ พี่จำไม่ได้ เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูนะ ถ้าผ่านอะซึ่งยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ